ส่วนมากกลุ่มแม่บ้านทำกันเองใช้เองทำทีก็ใช้ได้ทั้งหกเดือนน้ำยาซักผ้าล้างจานประหยัดมากอ่ะพี่ก็เข้าห้างนะพนักงานขายของไม่เห็นพี่ซื้อของพวกนี้หรออ๋อพี่ทำใช้เองซื้อแต่ของที่จำเป็น
เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าคือจริงๆแล้วเรามีครูมาสอนเราไปเรียนมาก่อนแล้วก็มีครูมาสอนให้สอนทำเราน้อมนำตรงนั้นมาใช้ก็คือพื้นที่ส่วนกลางพี่หรือว่าศูนย์การเรียนรู้เราก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับสอนให้กับนักศึกษาบางนักศึกษาบางมหาลัยก็มาเรียนหรือเราก็จะสอนวิธีการน้อมนำของท่านรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาว่าปลูกผักพืชผักสวนครัวยังไงการปรุงดินแบบไหนแล้วการทำอะไรบ้างที่เราไม่ใช่ว่าเราจะพอเพียงแค่เรามาแค่มาปลูกพืชปลูกผักการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยเราก็จะสอนยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าทำไมถึงต้องปลูกพริกถ้าเราไปซื้อห้าบาทสิบบาทเราใช้ถึงไหมไม่ถึงแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้สักต้นหนึ่งวันนี้อยากจะทานพริกขี้หนูสักสองสามเม็ดก็ไปเด็ดที่ต้นได้ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแล้วไอ้ห้าบาทสิบบาทเราเน่าก็ต้องเสียทิ้งเราก็จะสอนลูกหลานแบบนี้
การพื้นฐานที่วางไว้นะครับคือเราออมบ้านบ้านมะคงนะฮะอันนี้เราออมเพื่อให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยเอาเงินสะสมเดือนละร้อยเดือนละร้อยต่อหนึ่งคนต่อสมาชิกนะครับเพื่อออมไว้เพื่อเกิดมีปัญหาเกิดอะไรเรามาเอาเงินตรงนี้มาช่วยได้ของสมาชิกนะครับคือเงินตรงนี้ที่มาทำเป็นประโยชน์ให้แก่สมาชิกด้วยที่ว่าคือของเงินตัวเองเอาไปซ่อมแซมบ้านหรืออะไรแล้วแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เงินต้น
ส่วนเรื่องในงานกลุ่มแม่บ้านเราก็ทำพวกศูนย์การเรียนรู้ทำเห็ดทำน้ำพริกเห็ดอะไรเนี่ยแล้วก็สอนชาวบ้านด้วยตอนแรกที่พี่ทำก็คือเอาผู้สูงสูงวัยมาทำเพราะว่าแกอยู่บ้านใครบ้านมันก็เป็นอัลไซเมอร์เนาะก็ไม่เจอกันก็เอามารวมกลุ่มทำตอนแรกๆก็คือเราทำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าแล้วก็มาทำตะกร้าแต่ว่าตะกร้าใบนึงน่ะมันทำนานไงแบบทำแล้วก็ใช้ได้นานส่วนมากกลุ่มแม่บ้านทำกันเองใช้เองทำทีก็ใช้ได้ทั้งหกเดือนน้ำยาซักผ้าล้างจานประหยัดมากอ่ะพี่ก็เข้าห้างนะไอพนักงานขายของไม่เห็นพี่ซื้อของพวกนี้หรออ๋อพี่ทำใช้เองซื้อแต่ของที่จำเป็น
คนรู้จักชุมชนราชทรัพย์ก็เรื่องคองแคงมากกว่าจริงๆเวลาเราไปออกงานหรือออกบูธก็จะเป็นเรื่องข้าวเกรียบเห็ดตอนนี้เราก็เริ่มจะทำคองแคงเห็ดนะคะแล้วก็เฉาก๊วยเห็ดวัตถุดิบที่อย่างดีแล้วก็สดใหม่เสมอนะคะตรงนี้ส่วนเรื่องคองแคงนี้จะจะบอกว่าจริงๆเจ้าของคองแคงก็คือท่านเป็นรองประธานของในชุมชนเป็นคณะกรรมการคนหนึ่งจริงๆแล้วท่านเนี่ยจะซื้อเครื่องปั้นมาก็ได้แต่ด้วยว่าคนในชุมชนน่ะบางคนที่อยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้อะไร เขาก็ให้เอาของแข็งมาปั้น ซึ่งก็จะเป็นอาชีพหนึ่งของคนในชุมชน หลายหลังคาเรือนนะคะ ที่ทำแบบนี้แล้วก็ได้มีเงินใช้ แล้วก็มีอาชีพ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของออมทรัพย์ ออมทรัพย์กลุ่มแม่บ้าน ออมทรัพย์กลุ่มแม่บ้านทำไมกลุ่มแม่บ้านต้องออมทรัพย์ก็คือเอาเก็บไว้เป็นต้นทุน ถ้าเกิดว่าแม่บ้านคนไหนอยากจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนค้าขายหรือทำอะไรก็ได้ก็มากู้ในในดอกเบี้ยถูก เพราะว่าเราพอกู้ไปแล้วเนี่ยเราสิ้นปีเราก็จะมีการเขาเรียกว่าคืนกำไรให้ แล้วก็จะมีเรื่องสวัสดิการของกลุ่มแม่บ้านด้วยค่ะ ก็หลาย ๆ อย่างนะคะที่ที่ผลลัพธ์ที่เราได้มาก็คืออ่าเริ่มจากชุมชนก่อนแล้วกันนะคะ ที่เราคิดว่าไอ้เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราทำมาทำไมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราก็ มันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เขาเรียกรางวัลกลับมา มันทำให้เรามีพลังในการทำ รางวัลที่เราได้มาจากสำนักงานเขตก็คือสำนักงานเขตพาเราไปทำเรื่อง Zero Waste นะคะ เราก็ได้รางวัลของ Zero Waste มาเป็นรางวัลชุมชนเข้มแข็ง สามสิบ ชุมชนต้นแบบได้รางวัลเรื่องของสุขภาวะระดับ เอ ล่าสุดเลยคือเราได้รางวัล ป้ายและซอยสวย ได้รางวัลป้ายเงินจากกทมมา ค่ะ จากที่เราทำมาทุกอย่างก็คือด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจรางวัลทุกอย่างนี้ไม่ใช่ของคณะกรรมการชุมชน หรือไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เป็นของทุกคนในชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำ